แจ็กแปปโฮถอดเสื้อปีนขึ้นรถเต้นหน้าลอสันที่ญี่ปุ่นคาดดราม่า 99.99% ดราม่า OHANA อาจทำให้วงแตกและลองอาหารเช้ากับเมจิอยู่กับผมนนท์ชวนเจือกนะครับ รายงานครับ
นนท์ชวนเจือกเฮ้ย
เอาหน่อยนะมีเรื่องกันหน่อยนะพวกเราตึงตึงมีเรื่องแล้วก่อนไปเจือกเรื่องชาวบ้านอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ถึง5 เผากันด้วยนะครับทำไมไม่รออีก3วันวะกูจะรอวันเกิดสาวของ my mate nate แต่ถ้ารอเนี่ยเดี๋ยวกลอยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังซัดกันเละเลยในโซเชียลโอ้ต้องบอกเลยว่านัวกำลังอร่อยเป็นเรื่องของแจ็กแปปโฮที่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นโชว์สเต็ปการ dance หน้าร้านสะดวกซื้อลอสันแล้วก็เป็นจุดแลนด์มาร์คด้วยจุดนี้เนี่ยเคยมีดราม่าอยู่พักหนึ่งด้วยเพราะว่าคนเนี่ยไปถ่ายรูปกันเยอะนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกเรานี่แหละ คนไทยอ่ะใช่ป่ะเป็นจุดแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้ที่แบบคนจะแวะไปถ่ายรูปกันไปญี่ปุ่นทั้งทีต้องไปโชว์สเต็ปออกรถไรกันหน่อยนะครับ นี่ดูสเต็ปเนี่ยนะ เนี่ยเอ้ยมีนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปด้วยนะ เขาก็ถ่ายคลิปนะเขาไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยสเต็ปการเต้นในผับแบบที่ญี่ปุ่นผมไม่เคยเห็นเขาไม่เคยเห็นเห็นไหมเจ๊บอกโอ้ไม่เคยเห็นอะไรเนี่ย มีบนรถผับปุ๊บมีคนถ่ายดูดิเห็นไหม เชี่ยเห็นไหมคนญี่ปุ่นยังงงอ่ะเนี่ยถึงจะจอดดูโอ้ย ดูหนุ่มคนนี้ดิเต้นคนเราหรือเลยนี่เห็นไหมโชว์ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ฉันเกิดมาฉันไม่เคยเห็นเลยในผับญี่ปุ่นไม่มีใครเต้นท่านี้เลยเนี่ยโอ้เยี่ยมมากเลยครับดิเห็นปะ นะ ผมว่าต้องลองไปเต้นในผับนะ สาวๆญี่ปุ่นหนุ่มๆนะครับ ต้องลองหน้าเวทีเห็นไหม ก็เรียบร้อยดีนะครับ ไปดูข่าวดีกว่าคุณผู้ดูว่าเขาให้ความสนใจขนาดไหนเอาเรามาเริ่มกันที่ไทยรัฐกันดีกว่านะครับนี่ไทยรัฐเนี่ยเขียนบอกว่าดราม่าถล่มแจ็กแปปโฮเต้นบนรถหน้าร้านสะดวกซื้อชื่อดังที่ญี่ปุ่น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 เราจะสังเกตพอยอะไรได้สักอย่างหนึ่งไหมอันนี้คือกูเอาจากประสบการณ์เฉยๆนะกูไปดูกูจะบอกว่าทัวร์ไทยกับทัวร์จีนเนี่ย <laughs> ไม่ตีคู่มาเลย เฮ้ยพวกมึงเน้นกันหน่อยนะไอ้คนข้างหลังหรือว่าคนอื่นที่มันไปก็จะโดนเหมารวมนะครับเพราะว่าเวลาเขาด่าเนี่ยเขาชอบเหมารวมอยู่แล้วเขาไม่มาแยกหรอกว่าไอ้คนนี้คนไทยจังหวัดไหนบ้านอยู่เลขที่เท่าไหร่ตำบลอะไรหมู่บ้านไหนเขาไม่แยกอย่างนั้นหรอกเวลาเขาด่าเขาด่ารวมอย่าหาทำอะไรบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้เลยคุณเป็นนักท่องเที่ยวมาแป๊บเดียวก็กลับแต่ทำตัวแบบนี้เพื่อนร่วมชาติที่เขาอาศัยทำงานอยู่จะมองถูกเหมารวมไปด้วยเขาจะรู้เหรอครับว่าผมเป็นคนไทย
ทำไมมันดูปัญญาอ่อนอย่างนี้
ไม่กล้าบูลลี่คุณเมนและอายเขาของเราก็ไม่ต่างกัน อุ้ยนี่พี่กรอบมาเยือนนะครับผมว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับปกติคนย่านนี้ก็ค่อนข้างมีปัญหากำลังท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแล้วไม่ข้ามทำอะไรกันอยู่แล้วด้วยถึงขนาดมีป้ายเตือนเป็นภาษาไทยเลยจริงๆเที่ยวต่างประเทศอาจจะต้องศึกษาวัฒนธรรมเขาด้วยโหมีพี่กระพลอยมาด้วยครับช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังเจอปัญหา over tour ครับนักท่องเที่ยวล้นหนักมากจนคนท้องถิ่นเดือดร้อนทั้งเรื่องมารยาทการรบกวนพื้นที่สาธารณะบางที่จำกัดจุดถ่ายรูปปรับเงินหรือปิดเส้นทางเราอาจคิดว่าแค่ปีนรถเล่นไม่น่าเป็นไรแต่ในสายตาคนท้องถิ่นเท่ากับไม่เคารพกฎระเบียบบวกรบกวนคนอื่นคนรอบข้างทำให้ภาพลักษณ์นักท่องเที่ยวเสียและที่น่าเป็นห่วงคือพอมีคนเตือนเรื่องมารยาทพี่ดันโดนสวนด้วยการล้อเลียนอันนี้ก็เตือนมานะครับคือแต่ละคนเนี่ยเขาก็ตอบด้วยความหวังดีนะนี่บอกกูชอบมึงนะแต่อันนี้แม่งไม่ได้จริงๆว่าประเทศนี้มารยาทมาอันดับหนึ่งยิ่งช่วงนี้ญี่ปุ่นมีปัญหาดราม่านักท่องเที่ยวเดี๋ยวจะซวยไปหมดนี่แจ็คแปปโฮมาตอบว่าแล้วเวลากูไปทำที่อินเดียได้วะมึงรักคนญี่ปุ่นมากกว่าคนอินเดียหรอแบ่งชนชั้นวรรณะหรอวะ ล่าสุดเนี่ย สื่อญี่ปุ่นนะครับลงข่าวแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของแจ็คแป๊บโฮนะครับลงเป็นภาษาญี่ปุ่นและยูทูบเบอร์ชายไทยทำพลาดครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นสร้างความไม่พอใจความเสื่อมเสียของประเทศไทยโห ลงข่าวอย่างนี้เหรอวะอุ้ยมีโพสต์ล่าสุดด้วยว่าของแจ็คแป๊บโฮนะครับยืนยันแล้วว่าจะไม่ลบโพสต์นะครับคือผมไม่ต้องการหนีปัญหาอย่างน้อยๆนี่ก็เป็นความผิดพลาดเพื่อแก้ไขปรับปรุงไม่ใช่ลบเพื่อให้คนอื่นลืมไปว่าเราไม่ได้ทำเราทำให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผมยอมรับทุกคำด่าขออภัยทุกคนด้วยนะครับแต่กูเชื่อเดี๋ยวกูลงคลิปนี้ไปอ่ะเดี๋ยวลบ คือวัฒนธรรมที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเคร่งมารยาทคือคนมันมีกฎระเบียบจริงๆไม่งั้นคนมันจะเครียดกันขนาดนั้นหรอคือเราไปเที่ยวเนี่ยมันอาจจะดูแบบน่าอยู่น่าเที่ยวนะเว้ยเพราะว่าเราไปเที่ยวไงเราไม่ได้ไปอยู่แต่ไอคนที่มันอยู่เนี่ยมันเครียดจริงๆก็ไม่อยากให้เน้นแค่ที่ญี่ปุ่นหรอกนะจริงๆเราไปที่อื่นหรือว่าที่ไหนอ่ะมันก็ต้องเน้นอยู่แล้วแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยความมีมารยาทเนี่ยกูให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ญี่ปุ่นนี่แหละหรือมึงจะให้ประเทศอื่นเตือนกันเอาไว้สำหรับใครที่อยากจะไปแล้วก็ระวังกันหน่อยจุดไหนมันเต้นได้จุดไหนมันทำคอนเทนต์ได้มันก็มีแต่จุดไหนที่มันไม่ควรทำมันก็มีไงเรายิ่งต้องคิดเยอะเลยเวลาเราไปถ่ายคลิปถ่ายนู่นนี่นั่นฝากเตือนไว้ด้วยกันสำหรับคนที่อยากจะไปร้องนะครับแกไม่รอดแน่แกโดนโอเคครับคุณผู้ชมเราไปที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่โหหลายคนงงนะแล้วก็ช็อกด้วยนะครับสำหรับเหล่า FC สำหรับการแถลงการครั้งนี้ของ OHANA โพสต์นะครับในเพจในหน้าเพจวันนี้เลยนะบริษัท OHANA โปรดักชั่นจำกัดขอแจ้งให้ทราบว่าเดอะมีนตำแหน่งบัญชีได้พ้นสภาพการเป็นพนักงานบริษัทอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่3ตุลาคม2568วันที่3เดี๋ยวนะวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย17จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับทีมงานหรือกิจกรรมของบริษัท OHANA โปรดักชั่นจำกัดอีกต่อไป ไล่ออกเนี่ยแบบนี้จะไม่รับผิดชอบต่อการกระทำใดๆที่เกิดจากบุคคลดังกล่าวหลังจากนี้หากมีการแอบอ้างชื่อบริษัทชื่อ OHANA หรือชื่อพนักงานของเราเพื่อขอความช่วยเหลือหรือผลประโยชน์ใดๆโปรดใช้วิจารณญาณทางบริษัทไม่ขอชี้แจงเหตุผลและอาจมีผลกระทบต่อกฎหมายขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับ ดูเดือดเดือดพล่านคอนเทนต์ทางกับเพื่อนอ่ะก่อนหน้านี้ก็จะมีเฟสเฟ่ใช่ป่ะแล้วก็ VR So นะครับที่ทำคอนเทนต์ร่วมกันกับเพื่อนอ่ะนะ VR So แตกเฟสเฟ่แตก OHANA แตก เดอะสกาไม่ให้แตกอะไรเนี่ย แต่ยังก่อน OHANA ยังไม่แตกเราก็ต้องไปเสือกอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงหรือว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจนทำให้เดอะมีนเนี่ยต้องออกจาก OHANA เพจนี้เขารวมมาให้แล้วนะครับสรุปประเด็นดราม่าหลังจาก OHANA ประกาศเดอะมีนพ้นสภาพ OHANA เนี่ยประกอบด้วยเพื่อน7คนนะครับประเด็นที่ทำให้หลายคนเนี่ยสนใจแฟนคลับเกิดข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทั้งนี้ก็มีแฟนคลับบางส่วนที่จับสังเกตมาได้สักพักเริ่มจากที่ในกลุ่มพากันแชร์คลิปเกี่ยวกับประเด็นเรื่องถ้าโกงกันก็บอกตรงๆเป็นคลิปแนวมุกตลกนะ
ใช่เป็นคนทำบัญชีก็เลยบริหารปัจจุบันว่าเอ้ยงบเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเป็นยังไงต้องทำ
คนทำบัญชีเนี่ย
เดี๋ยวซื้อรถเดี๋ยวซื้อนู่นซื้อนี่พวกกูไม่เคย
อะไรยังไง
เห็นไหมล่ะ
ได้ที่อะไรกันเลย
ไปเที่ยวบ่อยอ่ะไปเที่ยวบ่อยอ่ะ
อ้าว
ใช่ไหม
เที่ยวบ่อยด้วย
เออาอีกแล้วมาละ
เออ
เดี๋ยวปาร์ตี้ปาร์ตี้อ่ะ
ชวนมึงตลอดเลยใช่ป่ะฮะชวนมึงตลอดอ่ะเอาเงินบริษัทไปเที่ยวอีกแล้ว
เออ
บ้าไม่รถที่ออกมอไซค์อ่ะกี่คันละ
สองคัน
เอ๊ะ
สองคันมีอะไรบ้าง
สองคัน
มีตัวไม่ท็อปตัวหนึ่ง
มี
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นรถไกด์
มีรถไกด์
แหมถ้าไม่พูดดิมึงกับกูไม่ต่างกันหรอกวะ
ตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าเป็นมุกจุดที่ทำให้เห็นชัดขึ้นคือหลายคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยรวมถึงเหล่าภรรยาก็มาคอมเมนต์ในทิศทางเดียวกัน FC ก็เข้าไปคอมเมนต์อยากให้ทางช่องออกมาชี้แจงว่ามันยังไงกันแน่ล่าสุดทางอาร์ม OHANA ได้ออกมาโพสต์เล่านิทาน อันนี้พี่อาร์มเนี่ยโพสต์บอกว่าพวกมึงเก่งมากเลยเราทำดีที่สุดแล้วดีต่อทุกฝ่ายเป้าหมายกูคืออาณาจักรเป้าหมายมึงแม่งกระจอกสัตว์กูให้เกียรติทุกตำแหน่งที่กูมอบหมายกูไว้ใจแบบไม่มีเศษเสี้ยวในสมองกูให้ออกไปหาเทียนเล่มอื่นจุดบ้านเราจะได้สว่างแต่มึงเลือกที่จะขูดเทียนเล่มหลักของทุกคนเพื่อทำให้บ้านตัวเองสว่างใจกูถึงแตกสลายผมแค่เล่านิทานให้ฟังเฉยๆไปคิดกันเอาเองเราลองนึกภาพนะครับสมมตินี่คือเทียนเงินคือเส้นเลือดใหญ่ที่ทำให้ งานเนี่ยมันเดินได้เพราะยิ่งทำงานหลายๆคนเนี่ยมันต้องใช้เงินอยู่แล้วขูดเทียนเล่มหลักของทุกคนทำให้บ้านตัวเองสว่างเฮ้ไม่อยากโยงเลยช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยมีด้วยดิ
วันนี้สนุกนะวันนี้สุดๆนะ บิ๊กนอนเต็มนะ นอนเต็มนอนเต็ม
เฮ้ย
โอเค
เอาของขึ้นรถหมดยัง ที่เจอไหมว่า
ทุกคนได้อ่านคอมเมนต์เพลงเราบ้างไหม
อ่านดิ
ชอบไหมชอบไหม
นะครับ
น้ำตาแตกกันเป็นแถวเลย
1 2 3
นี่คนชอบนะ
4 5 6
โอฮาน่าจะอยู่ตลอดไปจนคนสุดท้ายตาย
เฮ้ย กูนับเลขตกเปล่าวะเมื่อกี้
แม้กูตายไปทุกคนยังเป็นโอฮาน่าอยู่ จนกว่าใครทุกคนที่จะตายไปก็คือกูนั่นเองคนสุดท้าย
นะ
จริงเหรอ
กูคือคนแรก
อีกคนอยู่ป่ากำลังเดินมาอยู่ตัวเดอะมีนเองเนี่ยก็แชร์โพสต์ของ OHANA มานะว่าตัวเองเนี่ยออกจาก OHANA ตั้งแต่ วันที่3ตุลาแล้วนะครับก็มีคนให้กำลังใจทั้งให้กำลังใจเยอะนะครับแล้วก็ มาสอบถามเหตุผลเหมือนกันแต่ว่า ก็นั่นแหละอย่าไปซีซัวนะอ่ะนั่นแหละนี่ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเดอะมีนเนี่ย พ้นสภาพจากการอยู่ในบริษัทของ OHANA เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จาก7 0นะก็จะเหลือ6คนอันนี้ก็ต้องรอตามต่อนะครับเราเป็นคนผู้ดูเราเป็นคนเสือกเนี่ยเราก็ต้องมีเหตุผลคิดวิเคราะห์แยกๆกันเอาอะไรมันจะเป็นเรื่องจริงบ้างหรือว่าอะไรเป็นเรื่องไม่จริงเพราะงั้นการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงจริงๆนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรร่วมชุ่งร่วมแชร์กับเพื่อนเนี่ยอันนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผมบอกอะไรใช่ไหมมันจะฮาเสมอนะถ้ามันเป็นเรื่องคนอื่นแต่มันจะไม่ขำเท่าไหร่ถ้ามันเป็นเรื่องเราอ่ะอีกสักเรื่องนึงอันนี้เป็นเรื่องคลายเครียดและเป็นเรื่องชวนขี้สงสัยเฉยๆเพราะว่ามันก็มีชาวเน็ตนะครับหลายคนเนี่ยสงสัยนะว่าตกลงเนี่ยเมจิเนี่ยเวลาทำคลิปกินน่ะได้กลืนมั่งหรือเปล่าถ้าเราได้ดูคอมเมนต์แต่ละคลิปก็จะเห็นเป็นประเด็นอย่างนี้ก็จะเยอะตลอดก็จะมีถามแม่งนั่นแหละมึงเอาตอนย่อยได้ไหมไอ้สัตว์
เช้าวันนี้นะคะ เราจะมากิน Balkan Breakfast นี่ไม่อยากกินอันนี้มากน้องคือไส้กรอกนะคะ
เบลคันเบรกฟาสต์
เป็นไส้กรอกที่ใหญ่มาก ใหญ่เท่าหน้าไม่เลยอ่ะเริ่มจากพริกหวานกันก่อน
ไส้กรอก เฮ้ย วู้
ไส้กรอกอันนี้อร่อยอ่ะ
โอเคกูดูแค่นี้กูรู้แล้ว <laughs> มันเป็นประเด็นได้ไง กินแตงกวาโหแตง แซ่บ
อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ เป็นพริกเหรอ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้แหละสำหรับข่าวนี้เนี่ยโอเคก็คือไปดูนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนนชวนเจือกในคลิปนี้อย่าลืมใครที่ชอบเจือกเรื่องชาวบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กันได้ถึง5 เผากันด้วยละกันใครมาดูใหม่ดูจนจบเนี่ยอย่าลืมฝาก Subscribe ไว้ด้วยละกันแล้วก็ขอไปด้วยคลิปนี้ ที่เสียงมันอาจจะแหบๆดังๆบ้างช่วงนี้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับเมื่อวานฝนตกวันนี้อากาศหนาวหนาวแบบกูหนาวกูสั่นเลยกูงงเลยตื่นมาแม่งเสียงแหบก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันดีๆด้วยแล้วกันนะคุณไปดูที่ไหนมีเรื่องที่นั่นจะมีเกอโหแต่ช่วงนี้คิดถึง SPD เนี่ย SPD ไม่มีเรื่องเลยเหรอวะเอาเป็นว่าเรื่องหน้าขอ SPD บ้างแล้วกันเขารออยู่นะแตงเข้าใจป่ะดราม่าครั้งที่699รออยู่